ถัดมานะครับก็คือจะเป็นตัว Doc นะครับ ตัว Doc เนี่ยก็เปรียบเสมือน Google Drive นะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่หน้าแรกพื้นที่ของฉันนะครับ พื้นที่ที่ใช้ร่วมกันวิกินะครับ วิกิจะจะจะจัดเก็บอยู่ใน My ด้วยนะครับจะเก็บอยู่ใน Doc ด้วยนะครับ แล้วก็การตั้งค่า Doc นะครับ ซึ่งตรงนี้พี่ตั้งค่าไปให้ดูแล้วว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าว่า Document ต่างๆเนี่ยสามารถแชร์ลิงก์ออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับ Super Admin เป็นคนตั้งให้นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าสิทธิ์ภายในของเอกสารได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะแชร์ไปหาใครยังไงบ้างนะครับ ส่วน Document Type เนี่ยก็จะเป็นประเภทเอกสารต่างๆ ที่ใช้ได้ภายในตัวระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้ารวมรายการเอกสารต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าอยู่ถ้าเรามีเอกสารไหนที่เราใช้บ่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มไปยังเข้าถึงด่วนได้นะครับ ให้เพิ่มตรงนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มเป็นรายการโปรด มันจะมาอยู่ที่เมนูรายการโปรดนะครับ มันจะเป็นคนละที่กันนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราต้องเพิ่มเป็นเพิ่มถึงด่วนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เราใช้งานบ่อยๆเลยนะณช่วงนั้นนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มลดตรงนี้ได้นะครับ พื้นที่ของฉันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของของเราเองนะครับ เป็นไดรฟ์ของเราเป็น space ของเรา เราสามารถที่จะอัพไฟล์วิดีโออัพไฟล์เอกสารอะไรต่างๆที่เป็นของเราเนี่ยขึ้นมาเก็บบนนี้ได้เหมือน Google Drive เลยนะครับ หรือว่าสร้างเอกสารที่ใช้เฉพาะเราส่วนตัวได้นะครับ ตรงนี้ พื้นที่ที่ใช้ร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นเอกสารที่คนอื่นแชร์มาหาเรานะครับ คนอื่นแชร์มาหาเรานะครับ ก็จะมากองอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นไฟล์เอกสารที่มีการแชร์นั่นเองนะครับ ส่วนวิกินะครับ ก็จะเป็นการรวมนะครับ เป็นหน้ารวมของ category ในกลุ่มที่เราสามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะเจาะลงอีกทีหนึ่งเนาะในแต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการโปรดนะครับ ทีนี้ถ้าแอดมินกำหนดพื้นที่ให้แต่ละคนว่าจำกัดคนละ ห้าร้อย เมกหรือหนึ่งจิกอะไรเงี้ย มันจะมีเมนูหนึ่งโผล่ขึ้นมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือจัดการพื้นที่จัดเก็บนะครับ ตรงนี้จะเป็นการบอกว่าเอกสารอะไรบ้างที่เราอัพขึ้นระบบนะครับ แล้วก็มีขนาดไฟล์เท่าไหร่ยังไงนะครับ ตรงนี้เอาไว้ให้เราจัดการว่าเราจะถ้าพื้นที่เราเต็มหรืออะไรเงี้ย เราจะลบไฟล์ไหนเก็บไฟล์ไหนไว้ลบไฟล์ไหนออกอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีเมนูเมนูนี้โผล่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่จะอยู่ด้านล่าง ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นครับ ต่อไปเราก็จะไปเข้า เอกสารแล้วนะครับ ว่าเอกสารมีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็น doc doc ของเขาก็คือ document นี่แหละ มันก็จะมี template ให้เลือกนะครับ template ให้เลือกเยอะเลยนะครับ แต่เราก็จะสร้างแบบ new document ไปเลยนะครับ ซึ่ง new document เนี่ย ชื่อนะครับ ชื่อเอกสารเนี่ย จะขึ้นตาม title ของเอกสารตรงนี้นะครับ ถ้าเราพิมพ์หนึ่งสองสามสี่อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อเอกสารก็จะอ่าขึ้นขึ้นตามที่เราใส่ไว้ แล้วก็สามารถที่จะใส่ cover ได้นะครับ เปลี่ยน cover ได้นะครับ ส่วน content ที่อยู่ข้างในเอกสารเนี่ย ตัวของ document ตัวเนี้ย มันเจ๋งมากตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเชื่อมแอปพลิเคชันอื่นๆ เข้ามาในเอกสารตัวนี้ได้นะครับ มันเป็นมากกว่า Word ที่จะพิมพ์ข้อความอย่างเดียว หรือว่า attach แนบรูปแนบตารางเข้ามา แต่ตรงนี้สามารถที่จะเชื่อมไปยังแอปพลิเคชันอื่นๆของ Lark ได้ ไม่ว่าจะเป็น To Do List นะครับ หรือว่าชีตที่เป็นลักษณะที่เป็นตารางนะครับ ตารางข้อมูลนะครับ หรือว่า base นะครับ ที่เป็นลักษณะที่เป็นฐานข้อมูลเนาะ whiteboard flowchart อื่นๆนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งในตัวเอกสารเนี่ยสามารถที่จะ mention ไปหาคนที่เราเกี่ยวข้องกับงานกับเอกสารตัวนี้ได้นะครับ ส่วนเรื่องแชร์นะครับ ก็แชร์ปกติเนาะว่าจะกำหนด permission แบบไหน ใครดูได้อย่างเดียวหรือว่าแก้ไขได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ การแชร์ออกไปก็มีลิงก์มี คิว อาร์ นะครับ นี่ก็ขึ้นอยู่กับ permission ที่เราใช้นะครับ ส่วนในตัวนี้มันจะไม่มีสไลด์แบบเหมือนใน Google นะครับ ก็คือสไลด์ก็คือตัว PowerPoint ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเขาจะใช้วิธีการแปลงแปลง document ตัวนี้ไปเป็นสไลด์เอานะครับ โดยเราต้องไปดูในโหมด Present นะครับ Present Mode นะครับ เราก็จะทุก content ก็จะถูกแบ่งหน้าตามตามหน้าจอนะครับ แล้วก็กด Present ได้นะครับ อื่นๆก็จะเป็นในเรื่องของการ ถ้าเราเข้าไปในเอกสารเราอยากรู้ว่าเอกสารนี้ทำถึงไหนทำเสร็จหรือยัง ก็มีการกด follow ได้อัปเดตนะครับ ทุกอย่างก็จะแจ้งเตือนไปที่แชทของเรานะครับ หรือว่าตั้งเป็น template ได้นะครับ ถ้าเราเซตเอกสารอะไรสักอย่างขึ้นมาเราก็เซฟเป็น template ได้นะครับ ดูเวอร์ชันได้นะครับ ดู history ได้นะครับ